สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ห้องเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับครูวรรณาเทียมถนอมนะคะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรามาดูกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับสาระที่ 1 วิทยาศาสตร์ชีวภาพนะคะ ซึ่งตรงกับมาตรฐานว 1.3 เข้าใจกระบวนการและความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพ และวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ ตรงกับตัวชี้วัดป 4/2 จำแนกพืชออกเป็นพืชดอกและพืชไม่มีดอก โดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกประเภทก่อนนะคะ การจำแนกประเภทนั้นเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน หมายถึงการแบ่งกลุ่มของสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยใช้เกณฑ์ใดๆ ในที่นี้วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการจำแนกพืชกันนะคะ โดยในชั้นของเรานี้เราจะใช้การเกณฑ์การมีดอกของพืชเป็นเกณฑ์นะคะ โดยเราจะแบ่งพืชออกเป็น2ประเภท ก็คือพืชมีดอกและพืชไม่มีดอกนั่นเองนะคะสำหรับพืชมีดอกนั้น หมายถึงพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีดอกให้เห็น และพืชดอกจัดเป็นพืชชั้นสูงที่มีอวัยวะต่างๆครบสมบูรณ์ คือราก ลำต้น ใบ ตา ดอก ผล และเมล็ด และใช้ดอกในการสืบพันธุ์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า พืชดอกมีอะไรกันบ้างนะคะ จากที่คุณครูให้ดูนั้นเป็นตัวอย่างของดอกนะคะ เช่น ดอกแพงพวย ดอกมะลิ ดอกทานตะวัน ดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกส้มโอ ดอกมะขาม ซึ่งพืชเหล่านี้จะเป็นพืชมีดอก และบางชนิดก็ให้ผลมารับประทานได้ แต่บางชนิดผลก็รับประทานไม่ได้ แต่ผลจะใช้ในการสืบพันธุ์นะคะ โดยในผลจะมีเมล็ดของพืชชนิดนั้นๆอยู่นะคะ และเราก็จะใช้เมล็ดในการสืบพันธุ์นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีพืชดอกอีกมากมาย เช่นมะม่วง อัญชัน ลิ้นจี่ พริก ผักกาด แตงโม ต้อยติ่ง เพกา และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ในโลกนี้มีพืชดอกอีกมากมายให้เราค้นคว้าและศึกษากันนะคะ นักเรียนก็ลองดูนะคะว่าที่บ้านของนักเรียนนั้นมีดอกอะไรบ้างที่ต่างจากดอกที่คุณครูให้ดูนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพืชดอกนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่า พืชไม่มีดอกมีลักษณะอย่างไรนะคะ พืชไม่มีดอกนั้น เป็นพืชที่มีส่วนประกอบไม่ครบ นั่นก็คือ เมื่อโตแล้วก็จะทำให้ไม่มีดอกนะคะ สืบพันธุ์โดยใช้อะไร สืบพันธุ์โดยใช้การสร้างสปอร์ พืชเหล่านี้เช่น มอส เฟิร์น สน ปรง ชายผ้าสีดา ผักกูด ผักแว่น เป็นต้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างภาพของพืชไม่มีดอกกันนะคะ ค่ะนี่ก็คือตัวอย่างพืชไม่มีดอก ยกตัวอย่างเช่นเฟิร์นนะคะ มอส ผักกูด เป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นภาพของชายผ้าสีดา เป็นเฟิร์นอีกตระกูลหนึ่งหรือว่าอีกประเภทหนึ่งนั่นเองนะคะ เป็นพืชไม่มีดอกเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ ต่อไป เรามาทบทวนความรู้กันนะคะว่าภาพที่คุณครูให้นั้น เป็นภาพที่จัดอยู่ในพืชมีดอกหรือพืชไม่มีดอกนะคะ เรามาช่วยกันจัดจำแนกนะคะ อย่างภาพนี้คืออะไรคะเฟิร์น เฟิร์นจัดอยู่ในพืชของประเภทพืชที่ไม่มีดอกนะคะ เราจะเห็นว่า เราจะไม่มองไม่เห็นดอกเลย กับพืชตระกูลเฟิร์นนี้นะคะ ต่อไปเป็นภาพของอะไรคะ ผักกูดใช่ไหมคะ ผักกูดก็เป็นพืชไม่มีดอกค่ะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปดูภาพ อันนี้คือดอกมะขาม ดอกมะขามแน่นอน ภาพมันก็ ให้ดูแล้วว่ามีดอก แสดงว่าดอกมะขามเป็นตระกูลพืชมีดอกนะคะ อันนี้คือดอกชบา เป็นพืชที่มีดอกนะคะ จัดอยู่ในประเภทพืชมีดอก นี่เขาเรียกแพงพวย นี่ก็จัดอยู่ในตระกูล จัดอยู่ในประเภทพืชมีดอกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ดอกส้มโอใช่ไหมคะ ที่คุณครูให้ดู เมื่อตะกี้ที่ผ่านมาแล้ว จัดเป็นพืชมีดอกเช่นเดียวกัน นี่ก็คือดอกบัวนะคะ ดอกบัวก็จัดอยู่ในประเภทของพืชมีดอกเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ